สำคัญที่สุดเลยเราอยากเห็นการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมมากที่สุด การเลือกตั้งเราอยากให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เขาศึกษาเรียนรู้ผู้สมัคร ประวัติเป็นยังไง คนแบบไหนที่เราสมควรที่จะเลือกไปเป็นตัวแทนเราต้องเลือก เลือกคนดีๆเข้าไปทำหน้าที่ในการพัฒนาบ้านเรา โดยปราศจากอามิสสินจ้างเลือกจากใจ ตรงนี้เราต้องการตรงนี้มากที่สุด ที่ทำทุกวันนี้เพื่อไปสู่เป้าหมายในการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมครับ จังหวัดพังงานะครับตั้งอยู่ทางภาคใต้ตอนบนนะนะ อยู่ทางฝั่งตะวันตกติดทะเลอันดามันมีชายฝั่งทะเลยาวประมาณสองร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะ นับถือศาสนาพุทธอยู่ประมาณ ร้อยละเจ็ดสิบสาม ที่เหลือก็จะเป็นอิสลามแล้วก็ศาสนาอื่นเช่นศาสนาคริสต์ ประกอบอาชีพทางเกษตรกรรมนะครับเช่นทำสวนยาง สวนปาล์มแล้วก็จะมีทำอาชีพประมง
ระบบประชาธิปไตยหรือการเมืองของพื้นที่นะครับในสมัยก่อนนะครับ ที่ผมเด็กๆก็จำความได้ว่าถึงเวลาเลือกตั้งนะครับก็มีผู้สมัครนะครับก็ลงพื้นที่เอานำไอ้นู่นมาให้นำเสนอให้นู้นให้นี้ให้นั้นชาวบ้านก็รับทั้งหมดนะครับโดยไม่ได้รู้ว่า ผิดกฎหมายนะครับในการรับสิ่งของหรือรับเงินนะครับหรือการขายเสียงตรงในส่วนนี้
ในเรื่องของการเลือกตั้ง ก็อย่างว่าเมื่อก่อนมันก็มีการการหาเสียงมีการแข่งขันกันก็สูงอยู่นะครับ การเลือกตั้งที่ไม่สุจริตเนี่ยมันก็มีเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยการซื้อเสียงจะมีแข่งขันกันสูงมากนักการเมืองผู้สมัครเองเขาอยากจะซื้อเสียงไหม ผมเคยเคยคุยเขาบอกว่าเขาไม่อยากซื้อเสียง ตัวเขาเองอะแต่ พอมีผู้สมัครที่ลงแข่งขันสามสี่ห้าคนเนี่ยเขาก็จะแพ้ไอ้ระบบการซื้อเสียงเลยเลยเพิ่มเข้ามา เริ่มเป็นค่านิยมของชาวบ้านไป นะครับ การซื้อเสียงก็ เพิ่มได้มากาไม่เป็นก็เกิดขึ้นนะครับ
ปัญหาก็ด้านความรู้นี่นะคะยังมีอีกเยอะนะคะในหมู่บ้านทุ่งว่าที่ว่าไม่ได้รับการศึกษาคือเขาไม่ได้เข้าไปในโรงเรียนในระบบเหมือนมอร์แกนอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่รู้หนังสือกากบาทก็ไม่ได้นะคะก็จะติ๊กถูกก็จะเป็นบัตรเสียทันทีเพราะว่าเขาอ่านหนังสือไม่ออก
ในส่วนของการขับเคลื่อนตามภารกิจหน้าที่ของศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเนี่ย โดยเฉพาะของจังหวัดพังงาเนี่ยเรามี สี่สิบแปด ศูนย์ สี่สิบแปด ตำบลนะครับโดยร่วมร่วมมือกับกศนจังหวัดกศนอำเภอ ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยเนี่ย เรา มีคณะกรรมการบริหารศูนย์อยู่ ถามว่ากรรมการบริหารศูนย์นี่มาจากไหน ก็มาจากประชาชนคนในตำบลนี้แหละจากกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการปกครองท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มอสมกลุ่มสตรีแม่บ้านปราชญ์ชาวบ้าน คนเหล่านี้จะมาเป็นกรรมการโดยชาวบ้านจะ คัดเลือกเข้ามาเป็นตัวแทน ทำหน้าที่ในการ สร้างประชาธิปไตยในตำบลของเขา อย่างปีนี้เราจัดทำหลักสูตรวิทยากรพลเมืองคุณภาพโดยเอากรรมการศูนย์เนี่ยไปอบรมตามหลักสูตรพลเมืองดีซึ่งจะมีวิชาต่างๆเช่น ให้ความรู้เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในเรื่องของ พลเมืองดีเนี่ยฝึกให้เขาเป็นวิทยากร ที่จะมาสามารถถ่ายทอดคนในพื้นที่ได้
เวลาเราปฏิบัติหน้าที่หรือการรณรงค์อะไรก็แล้วแต่นะครับในพื้นที่เราก็ต้องเอาภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการรณรงค์เรื่องการใช้สิทธิ์นะครับใช้เสียงอย่างถูกต้องตามข้อของกฎหมายที่ที่ได้วางเอาไว้
ในการทำงานที่ร่วมกับศูนย์ศสปชตนะคะการเลือกตั้งทุกครั้งเราก็ต้องให้ความรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นประชุมหมู่บ้านทุกหมู่นะคะครูก็ต้องลงไปแล้วก็นำความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยค่ะก็ไปสอดแทรกให้ชาวบ้านในวันประชุมหมู่บ้านในเรื่องที่จะสอดแทรกในวันประชุมนะคะก็จะเป็นของที่ต้องนำไปในวันเลือกตั้งบัตรนิกายังไงมีกี่ใบนะคะมีกี่เบอร์นะคะท่านมีสิทธิ์เลือกกี่กี่คนอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องให้ความรู้ไป
ส่วนใหญ่ของกศนเนี่ยเราจะเป็นการให้ความรู้นะคะกับประชาชนเกี่ยวกับหลักประชาธิปไตยในการปกครองนะคะผ่านการอบรมบ้าง นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีขับเคลื่อนอย่างเช่นว่าในช่วง จะมีการเลือกตั้งเราก็มีการรณรงค์ให้ความรู้ว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันจะมีแบบไหนบ้าง เพื่อให้เขารู้บทบาทหน้าที่ของเขาเอง นอกจากนี้เนี่ย ก็จะให้ครูทุกตำบลเนี่ยเข้าไปเป็นคณะกรรมการเวลามีการเลือกตั้งนะคะเข้าไปเป็นคณะกรรมการอยู่ในหน่วยเลือกตั้ง
ในส่วนของเทศบาลตำบลคึกคักนะคะที่ทำงานกับศสปชตนะคะก็ในด้านของการ ประสานเกี่ยวกับความรู้ต่างๆแล้วก็ส่งต่อไปยังประชาชนในพื้นที่ของเรานะคะในเรื่องของสิทธิหน้าที่ในการเลือกตั้งของเขานะคะในเรื่องของ การตรวจสอบรายชื่อการเลือกตั้งนะคะแล้วก็มีการ ออกคลิปนะคะในเรื่องสั้นๆให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะจากทางทางเว็บไซต์ทาง Facebook ทางเพจของเทศบาลตลอดแล้วเราก็ยังมีรถประชาสัมพันธ์นะคะที่ให้ความรู้ด้านนี้กับประชาชนด้วยนะคะซึ่งในพื้นที่ตำบลคึกคักเราก็ดำเนินการเรื่องนี้อย่างสม่ำเสมอเพื่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวบ้านเนี่ยเขาได้รู้ว่าเขามีสิทธิหรือหน้าที่ยังไงที่จะต้องไปเลือกตั้งผู้แทนที่จะมาดูแลเขาในอนาคตนั่นเองค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเนี่ยเมื่อไม่มีการเลือกตั้งเราก็จะทำกิจกรรมโครงการต่างๆเข้ามาในพื้นที่ เช่นโครงการหมู่บ้านไม่ขายเสียงหมู่บ้านพลเมืองดีอย่างเงี้ยวิถีประชาธิปไตยเราก็จัดตั้งขึ้นมา โดยศสตนี้ก็จะไป ขับเคลื่อนในแต่ละหมู่บ้านในตำบลของเขาสร้างกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อรณรงค์ สร้างหมู่บ้านไม่ขายเสียงขึ้นมาและต่อไปเราก็จะแปลงจากหมู่บ้านไม่ขายเสียงเป็นหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย
เมื่อก่อนนะครับในการเลือกตั้งแต่ละครั้งจะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งแยกในระบบสังคมในท้องที่ท้องถิ่นนะครับแต่ณปัจจุบันเมื่อรู้ถึงหน้าที่ตัวเองในระบบของประชาธิปไตยนะครับตรงนี้ ก็ก็ดีมากนะผมคิดว่าดีมากหลังจากมีการเลือกตั้งเสร็จก็ถือว่าเสร็จกันไปชาวบ้านนะครับก็มีความสามัคคีกันเยอะขึ้นนะครับ
สิ่งที่อยากเห็นคืออยากให้ประชาชนเนี่ยเขารู้จริงว่าสิทธิ์ของเขาจริงๆเนี่ยมันประมาณไหน แล้วก็อยากให้เขาไปไปใช้สิทธิ์โดยที่มาจากใจของเขาว่าเออนี่นะคือหน้าที่ของเขา แล้วก็อยากให้เขาเนี่ยออกไปเลือกตั้ง
ในสมัยก่อนนะครับจำนวนผู้มีใช้สิทธิ์นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะออกมาต่ำมากนะครับก็ประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นนะครับแล้วบัตรที่ใช้กาคะแนนเสียงนะครับก็ เสียเยอะนะครับแต่ปัจจุบันนี้การเข้าถึงข้อมูลและข่าวสารนะครับหรือการแนะนำของคณะกรรมการของศสปชตถือได้ว่าการเลือกตั้งผู้ออกมาใช้สิทธิ์ประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วบัตรเสียก็มีไม่ถึงสิบใบหรือบางหน่วยเลือกตั้งมี สองสาม ใบแค่นั้นเองครับ